HEY TRAFFIC ติดไม่ติดก็ทักมา
สวัสดีค่ะคุณเสมาบุญนาคค่ะ
สวัสดีครับคุณกันทิยา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมจสร้อยในหลากหลายช่องทางครับผม
อื มนะ
วันนี้วันหยุด แต่เราไม่หยุด
เออไม่อยู่สิเราอ่ะเดินทาง
อยู่เป็นเพื่อนร่วมทางอยู่เป็นเพื่อนเดินทางกับคุณผู้ฟังไปตลอดการเดินทาง
ใช่
24 ชั่วโมงในทุกวันนะครับ
ใช่แล้วค่ะนะคะ
ตอนนี้สภาพการจราจรหลายเส้นทางฝั่งขาออกยังคงมีปัญหาอยู่ใช่ไหมคุณกันทิยา
อืม ใช่แล้วนะคะก็
หลายๆท่านก็แจ้งเข้ามาเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราไปตรวจสอบพร้อมๆกันแต่ว่าก่อนอื่นเลยกราบสวัสดีทุกๆท่านครับในช่องทาง Facebook ขออภัย YouTube Live ของเรานะฮะแล้วก็รวมถึงใน TikTok Live ของเราด้วยนะฮะ
ค่ะ
หลายท่านทักทายกันเข้ามาสวัสดีคุณชูเกียรติสวัสดีคุณสุรินทร์สวัสดีคุณกระปุกแดงครับสวัสดีคุณสุนทรสวัสดีคุณกัญญาสวัสดีคุณวันบางรักและก็สวัสดีคุณระพีครับผม
ค่ะ
หลายท่านก็แซวมาเรื่องฟุตบอลใช่ไหมขึ้นเป็นจ่าฝูงยาวๆข้ามปีละสำหรับลิเวอร์พูลนะฮะแล้ววันนี้ก็ดูสิหนาวไหม
อืม หนาวไหม
อากาศบอกว่าเริ่มร้อนแล้วเริ่มอุ่นๆแล้วแต่ว่าดูเสมาใส่เสื้อสิยังหนาวอยู่นะเพราะว่าเราอยู่อันดับหนึ่งของตาราง
ใช่ <laughs> อ๋อเหรอ
ก็อยากให้ปิดฤดูกาลไปเลย
ค่ะ
จบไปเลยได้ไหมเตะครึ่งฤดูกาลพอ
อือหือ
นะฮะแล้วก็ยกแชมป์ให้ลิเวอร์พูลไปเลยจะได้จบๆกันไป
นั่น
นะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูสภาพการจราจรกันก่อนนะครับบอกว่าหลายพื้นที่ตอนนี้ฝั่งขาออกยังคงเคลื่อนตัวได้ช้าแล้วก็ยังมีปริมาณรถสะสมค่อนข้างมากอยู่
อ่ะ ค่ะ ค่ะ
มาเริ่มกันที่พหลโยธินนะครับบริเวณช่วงบางปะอินเนี่ยไม่ติดครับแถววังน้อยเนี่ยยังชะลอตัวครับแล้วก็ก่อนถึงหนองแคมุ่งหน้ามาทางด้านของหินกองยังเคลื่อนตัวได้ช้าแล้วก็ยังมีท้ายแถวสะสมนะครับดูจากภาพกล้องนะครับอันนี้น่าจะถ่ายจากโดรนนะดูจากมุมสูงเลยนะครับตอนนี้ที่พหลโยธินเนี่ยก็ยังมีปริมาณรถมากแต่ก็ยังเคลื่อนตัวตามกันไปได้อย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ดูแล้วจะไปสะสมอีกครั้งหนึ่งเนี่ยช่วงตัดกับมิตรภาพนะครับหรือว่าบริเวณช่วงต่างระดับสระบุรี
อืม
ในจุดดังกล่าวเนี่ยยังมีท้ายแถวสะสมอยู่
ค่ะ
ก่อนถึงตัดทางหลวงหมายเลข2หรือว่ามิตรภาพนะครับก็ยังเคลื่อนตัวได้ช้าแล้วก็ยังมีท้ายแถวสะสมครับส่วนทางฝั่งของมิตรภาพเองนะยังชะลอตัวนะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังแล้วก็คุณกันทิยา
อืม ค่ะ
มิตรภาพเนี่ยแถวสระบุรีแถวมุกเหล็กนะครับยังเคลื่อนตัวได้ช้านะ
ค่ะ เออ
ต่อเนื่องมาเป็นช่วงรอยต่อระหว่างสระบุรีกับนครราชสีมาก็จะเห็นได้ว่ามีปริมาณรถยังมากอยู่แถวปากช่องยังชะลอตัวนะครับช่วงเวลานี้เห็นบอกว่าติดกันตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเหรอนะฮะ
ค่ะ <chuckles> ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เมื่อสักครู่ต้องขอบคุณภาพจากทางด้านของ Live Police TV ด้วยนะครับที่เมื่อสักครู่เราเอาขึ้นให้ได้เห็นกันนะครับเป็นภาพการจราจรสดๆณขนาดนั้นนะครับทางด้านของพหลโยธินแต่ว่าตอนนี้ขึ้นเป็นแผนที่อยู่นะแถวบริเวณลำตะคอง
ค่ะ อืม
ลำตะคองยังใช้ได้นะ
อืมดูดีเชียว
เนี่ย ดูสิลำตะคองยังใช้ได้ที่หนาแน่นเนี่ยจะเป็นช่วงแถวแถวปากช่องซะมากกว่านะพอผ่านพ้นจุดนี้ขึ้นมาลำตะคองเนี่ยลำตะคองไม่ค่อยติดนะครับช่วงเวลานี้หรือว่าท่านใดอยู่ในเส้นทางแล้วเห็นว่าเริ่มหนาแน่นชะลอตัวแล้วก็สามารถ
อืม
แจ้งมาได้นะ
แจ้งมาได้ค่ะ
หรือว่าจะ on air ออกอากาศก็ได้เช่นเดียวกัน
ใช่ๆๆโทรมานะ1137หรือดอกจัน1808โทรมาตอนนี้เลยก็ได้ค่ะ
ครับทางด้านของต่างระดับสีคิ้วก็ยังใช้ได้นะยังไม่มีปัญหาการจราจรนะ
อืม ดีจังเลยอะ
เข้าเมืองมาทางด้านของอำเภอเมืองนครราชสีมามีชะลอตัวเหมือนกัน
ค่ะ
ทางด้านของเลี่ยงเมืองเองก็มีเนี่ยสะสมเห็นไหมครับดูตามแผนที่ที่เสมาวงกลมเอาไว้ให้
อือฮึ ค่ะ
อาจจะเห็นได้ว่าก็มีปริมาณรถมากนะแล้วก็ชะลอตัวเช่นเดียวกัน
ค่ะ
พอผ่านพ้นด้านของอำเภอเมืองมานะครับมิตรภาพก็จะมีหนาแน่นอีกจุดหนึ่งเนี่ยแถวโนนสูง
อืม ค่ะ
นะเอาจุดนี้ท้ายแถวสะสมพอสมควรเหมือนกันนะเนี่ยแถวโนนสูงเห็นไหมครับว่าจะมีท้ายแถวสะสมผ่านพ้นจุดนี้ไปก็จะมีชะลอตัวอีกจุดหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ตรงนี้ก็ยังเคลื่อนตัวได้ช้าอยู่นะมาทางด้านของขอนแก่นก็จะมีหนาแน่นเป็นช่วงแยกนะครับ
ตรงทางแยกนะคะ
ทางร่วมทางแยกเนี่ยตัดกับทางหลวงหมายเลข202นี่ก็ชะลอตัวนะเข้ามาด้านของขอนแก่น ขอนแก่นยังใช้ได้ครับจะมีหนาแน่นอีกจุดหนึ่งเนี่ยโอ้โหขอนแก่นนี่ดูแถวแถวโนนศิลานะที่ยังชะลอตัวนะ
ค่ะ
ในช่วงของขอนแก่นนะผ่านพ้นจุดนี้ไปก็จะเป็นตัดกับทางหลวงหมายเลข23นะที่ยังมีปริมาณรถมากอยู่หลังจากนั้นเคลื่อนตัวได้ตลอดเส้นทางเลยครับก็จะไปหนาแน่นอีกครั้งหนึ่งก็เข้าไปในตัวอำเภอเมืองเช่นเดียวกันใช่ช่วงนี้มีสายมานะครับ
ค่ะ ค่ะ ตัวเมือง ค่ะจากมิตรภาพเราไปที่อิสรภาพกันหน่อยนะคะคุณจส522สวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีดีเจทั้งสองท่านนะครับ
ค่
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณเสมานะฟ้าใสนะครับ
ะ
ครับ
อืม
เดือน
ผม
นี้เป็นเดือนฟ้าใสนะครับ ไม่ได้เป็นเดือนที่ฟ้าฝนมานะครับ
อ๋อก็เลยไม่เป็นเสมาพาฝนเป็นเสมา
อืม
ฟ้าใส
ฟ้าใสอุ๊ยแบบว่า <chuckles> ดูแบบ <chuckles> น่ารัก
น่ารอก็
<chuckles>
คุณเสมา
ครับ
เดี๋ยวนี้คุณเสมาไม่ได้ใช้เครื่องซักผ้าซักเสื้อผ้าแล้วเหรอ
อ๋อไม่ได้ใช้เครื่องซักผ้าครับใช้ภรรยาซักฮะ เป็นไงล่ะพ่อบ้านใจกล้าไหมล่ะ
นี่ <laughs> พี่เขาเลยไปต่อไม่ได้เลยอ่ะคุณสามคุณไม่รับมุกคุณเจ้าสอ522เลยอ่ะ
ไม่ผมไม่ได้ยินเครื่องซักเสียงเครื่องซักผ้า
อ๋อ
จากข้างบ้านผมมานานแล้วไงผมเลยสงสัย
อ๋ออยู่ข้างบ้านละคุณเสมาเหรอคะ
คุณเดี๋ยว นะ คนที่บอกว่าอยู่ข้างบ้านผมเนี่ยมีไม่กี่คนหรอกอภิพันธ์เนี่ยจะอยู่หลังบ้านส่วนคนที่บอกว่าอยู่ข้างบ้านผมเนี่ยคือพี่โนบิคุง
เออ
ใช่ไหม
โอ้ทำไมคุณเสมาแม่นขนาดนี้อ่ะ
ผมจะลืมคุณผู้ฟังที่น่ารักและเคารพของผมได้อย่างไรครับ
อื้อฮือ
อย่างนั้นแสดงว่าผมก็ต้องมีงานให้คุณเสมาได้ทำงานเพื่อสังคมอีกแล้วเนี่ย
อา ใช่
น้องจะดีใจหรือเสียใจดีเนี่ย
เรื่องสะพานตากสินนะสะพานตากสินนะผมที่เคยให้คุณเสมาส่งเสียงเข้าไปแล้วมันได้ผลกลับมาครับ
อ๋อไอทางโค้งตอนนั้นที่บอกใช่ไหมเชิงทางลงสะพานตากสินที่วนเข้าเจริญนครใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ตอนนี้มันรู้สึกมันจะดับไปอีกแล้ว
เอา
อา
คือตอนนั้นแก้ไขแล้วแต่ตอนนี้ดับอีกแล้ว
โอ้ตอนนั้นคุณเสมาออกเสียงไปแค่เสียงเดียวอ่ะ มันติดกันเป็นขบวนเลยอ่ะ
อืม
ฟ้า ถนนนี้แบบสว่าง
สว่างเลย
โล่งแบบ มองถนนแบบ สบายตาเลยแบบ ขับรถแบบปลอดภัยมากเลยแบบไม่ต้องกังวลว่าถนนมืดอะไรพวกนี้ครับ
ก็ต้องขอบคุณทางเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับที่ทางทีมงานจสร้อยเราประสานงานไปนะ
อืม
ครับก็ต้องรบกวนคุณเสมาครับคุณเสมาคนเดียวครับ
<chuckles> คุณเสมาคนเดียวด้วย <chuckles>
ดับอีกแล้วเหรอตอนเนี้ย
คนอื่นไม่ได้ครับคนอื่นไม่ได้ต้องคุณเสมาคนเดียวครับ
อ๋อเฉพาะเจาะจงเนี่ยนะ
ค่ะ
ต้องเป็นเสียงคุณเสมาด้วยนะครับเป็นเสียงคนอื่นไม่ได้ด้วยเช่นกัน
ถ้าผมหายไปก็ไปตามผมกันด้วยนะ
อืม ไปตามแถวไหนดีอะที่จุดที่คุณจส522บอกไปใช่ไหม
อิสรภาพเป็นยังไงบ้างพี่โดมิคุง
ครับ ก็กิจสารภาพนะครับจากสี่แยกบ้านแขกมุ่งหน้าโพสามต้นนะครับ
ครับ
ก็ถนนโล่งดีนะครับรถน้อยคล่องตัวนะครับส่วนฝั่งกลับกันจากแยกโพสามต้นก็มุ่งหน้าแยกบ้านแขกก็มีติดสัญญาณไฟตรงแยกบ้านแขกประมาณสักเมตรหนึ่งนะครับก็ไม่เยอะ
ครับ อืม ครับ
นะครับไม่ท้ายแถวไม่มาถึงตรงที่หน้าห้างบิ๊กซีอิสรภาพนะครับ
ครับ ครับ
อืม
ครับ
ครับ
ค่ะ
โดยภาพโดยรวมแล้วก็บนถนนอิสรภาพนั้นก็เคลื่อนตัวได้ดีเท่าที่ขับรถตระเวน สังเกต
อืม
สภาพการจราจรนะครับ
ค่ะ
ครับ
ไม่มีอุบัติเหตุนะครับทุกอย่างราบรื่นเป็นปกติดีนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ถ้าจะเลี้ยวซ้ายไปสะพานพระปกสะพานพุทธก็ เป็นสภาพของการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วง
อืม
นะครับ
ครับ
ถนนก็จะมีการเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวารถก็จะเคลื่อนตัวได้ช้านิดนึงนะครับมักจะมีท้ายแถว
ครับ
อยู่ตลอดเวลานะครับเพราะว่ารถเคลื่อนตัวได้ช้า
ครับ
นะครับส่วนถ้าจะตรงไปลาดย่าก็ ไปได้ฉิวเลยนะครับ
อืมครับ
ส่วนถ้าเกิดจะเลี้ยวขวาเข้าวงเวียนใหญ่ ก็จะมีติดสัญญาณไฟเล็กน้อยพอสมควร
ครับ
นะครับแต่ก็รถเยอะพอสมควรนะครับเพราะว่ารถค่อนข้างที่จะเยอะ
ครับ
ครับครับผมโอเคได้ครับ
ขอบคุณครับ
ก็
ขอบคุณค่ะ
สุดท้ายนี้ก็ขอให้คุณเสมา มีความสุขมากๆนะครับทั้งดีเจ
กันทิยาค่ะเกสซี่ค่ะ <chuckles> ค่ะ
กันที่ นะครับ
ครับ
<chuckles>
ก็ขอให้ทั้งสองท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับขอให้จสร้อย ยืนยงคงกระพันไปอีกเป็น100 ปีนะครับ
อ๋อ
รวมทั้งคุณเสมาด้วยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่โนบิคุงเช่นกันนะครับ
เช่นกันค่ะ ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ
ครับผมครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณจส522 หรือคุณ
ครับขออนุญาตไปที่อุบัติเหตุก่อนนะครับคุณเยื้อนเห็นบอกว่ามีอุบัติเหตุสวัสดีครับคุณเยื้อน
ค่ะ คุณเย็นสวัสดีค่ะค่
ครับผม
คุณเยื้อนมีอุบัติเหตุอยู่ที่
ะ
ทางหลวงหมายเลข 41ครับจาก
ทางหลวง 41นะ
ละแมมุ่งหน้า ช่วงละแมไปท่าชนะครับ
อ๋อเป็นรถอะไรชนกันนะครับคุณเยื้อน
กมที่108ถึง109ครับ
108ถึง109เป็นรถอะไรชนกันครับ
ครับ คันแรกก็คือรถเก๋งชนท้ายรถเก๋งครับ
อ๋อรถเก๋งสองคันอยู่เลนไหนครับ
อืมค่ะ
อยู่เลนขวาครับเลนขวาครับ
เลนขวา
เลยไปอีก500 เมตรปิกอัพชนกัน3คันครับชนท้ายกัน3คัน
อ๋อเลยจากจุดนี้มาอีก500เมตรก็ชนกันอีก3คันแล้วอยู่เลนไหนครับ3คัน
ขาออกนะครับขาออกครับขาออกอยู่เลนขวาเหมือนกันครับ
เลนขวาเหมือนกันเป็นขาออกทั้งคู่นะครับ
ใช่ครับห่างกันไป500
อ๋อ
เมตรเองครับแต่มีเจ้าหน้าที่มาเปิดไฟแล้วครับ
อ๋อไม่มีคนเจ็บนะครับคุณเยือน
ไม่น่ามีครับไม่น่ามี
และเห็นบอกว่าฝนตกด้วยเหรอครับที่นู่น
ใช่ครับฝนตกครับช่วงละแมไปหาท่าชนะฝนตกครับ
ตกหนัก ตกหนักไหมครับ
ซ้าย น้ำปัดน้ำฝนเบอร์หนึ่งครับ
อ๋อครับตก
อืม
ก็ค่อนข้าง
มาตลอดทางเลยเหรอ
เอาเรื่องเหมือนกันครับ
ครับตกมาตลอดทางเลยเหรอครับ
ก็ตกมาครับถ้าจากท่าชนะมาครับหาละแมครับ
อืม
ทางท่าบ้านฉางสุราษฎร์ไม่ตกครับ
อ๋อครับผมได้ครับยังไงเดินทางปลอดภัยคุณเยือน
ผมพอดีผมเข้ากรุงเทพพอดีครับ
อืม
อ๋อวิ่งสวนทางมาเหรอครับ
ผมกลับมาจาก เกาะสมุยนี่ท่าเรือเต็มทุกเที่ยวเลย
อ๋อ
ผมค้างคืนอยู่2 คืน
เอาเหรอ
ค่ะ
อ๋อมีภาพบรรยากาศไหมพี่เยือนส่งมาได้นะ
พอดีผมถ่ายไว้อยู่ครับแต่ว่าผมมีวิดีโอมีภาพอยู่ครับแต่ว่าผมไม่ได้สมัคร
อ๋อ
ไว้ครับ
สมัครยังทันค่ะ เพราะว่าหมดเขตวันพรุ่งนี้นะคะ
สมัครตอนนี้ยังทันนะ ได้ลุ้นรับบัตรเติมน้ำมันด้วยนะ
500
อืม
นะคะ เป็นของขวัญมอบให้
พอดีผมข้ามไปส่งสินค้านะครับพอดี
ค่ะ
ถ้าเรือนี่จองเต็มทุกเที่ยวเลยครับ
ค่ะ
โอ้
เกาะสมุย
ได้ครับยังไงเดินทางปลอดภัยพี่เยือนขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ
ฝากสมาชิกเบาๆหน่อยครับรถก็ออกรถขาออกก็เยอะอยู่ครับเบาๆฝนตกครับถนนจะลื่นนะครับ
ครับ
ค่ะ
เวลาเบรกฉุกเฉินแล้วจะไม่ทันครับ
ผม
ค่ะ
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะพี่เยือนค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดี
ครับ
ค่ะสวัสดี
ครับ
สวัสดีครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาต่อกันที่นครปฐมนะค่ะที่ดอนตูมคุณจส553สวัสดีค่ะ
อืมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณ
ค่ะ
สวัสดี
กัตยาคุณเสมา
สวัสดีครับแหมปีใหม่ก็ยังอยู่ที่เดิมนะพี่หัวโตนะ
ค่ะ <laughs> พี่เขาก็อยู่ตรงนี้แหละ
กล้าไปไหนไกลที่ไหนเหมือนกับคุณเสมาแหละไม่กล้าไปไกลกลัวถูกตี
เอ้า
เออไปไหนไม่ได้ใช่ไหมรักครอบครัวรักครอบครัว
ก็ยังไม่ถึงเวลาไป
สองคนนี้แหม
พี่หัวโตได้ไปใช้ไอ้นี้อย่าง M81 ยัง
กลัวเปลืองน้ำมันเลยไม่กล้าไปอ่ะ
เอาเหรอยังไม่ได้ไปเหรอ
อ้าว อืมอืม
ยัง มันอยู่ใกล้บ้านก็จริงแต่นี่ว่าจะไปการเราก็ต้องมีธุระนิดนึงถ้าเราขับไปกลับด้วยน้ำมันต้องหลายตังค์นะ เป็นอย่างนั้นไป
แหม แอบถามนึกว่าพี่หัวโตไปลองใช้มาแล้วจะถามว่าเป็นยัง
นึกว่า
ยัง
ไงบ้างเห็น
อืมใช่
เพราะว่าธรรมดาแล้วผมจะไปการบ่อยมากแต่นี่ว่าช่วงนี้มันงานมันเร่งรัดตัวเหลือเกินเดี๋ยวถ้าปีใหม่ไปเราจะรายงานมาให้ทราบ
อยู่ใกล้ ได้เลยครับยินดี
รถจูมยังโล่งๆอยู่ไม่มีปัญหาอะไรตั้งแต่เช้าแล้ว
อ
ครับ
นะครับ
ืม
ผม
ก็375สักครู่มาใช้
ครับ
ค่ะ
3233ที่ออกไปทางด้านดอกพุทราหรือจากไปทางห้วยปูก็ยังใช้ได้อยู่แดดอ่อนๆครับ วันนี้ร้อนขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
ครับ
อืม
แล้วพรุ่งนี้น่าจะร้อนเพิ่มขึ้น
ค่ะ
คุณเสมาร้อนบ้างไหมพังเนี้ย
ใช่ ช่วงนี้หนาวพี่หัวโต
หนาวนิดนึง
พี่หัวโตดูใน YouTube ป่ะเนี่ยเห็นน้องใส่เสื้อไหมเนี่ยน้องหนาว
ดูไม่ได้สิตอนนี้ขับรถอยู่
ขับรถอยู่อ๋อนะ
อ๋องั้นเดี๋ยวไปดูย้อนหลังเอาแล้ว
ดูไม่ได้
ดูคุณกนกเขาแซวมาจ่าฝูงหนาวไหมครับ
กัน
<laughs>
ไอ้ที่หนาวเนี่ยกลับบ้านดึกก็หนาวผมว่า
ใช่ฮะพี่หัวโตครับ
อันนั้นเขาเรียกหวาดเสียวไม่ใช่เหรอพี่ ฮะ
ทั้งหนาวทั้งหวัดเสียวครับ
ครับก็เหมือนสมัยพี่หัวโตหนุ่มๆแล้วครับ
ก็จริง เราต้อง ความจริงนะมันถึงไม่ตายนะแต่
ครับแต่
อืม
มันพูดความจริงไม่ได้อะ
ผมจะตายเพราะความจริงเนี่ยแหละครับพี่ครับ
ถ้าพูดไปแล้วอาจตายได้นะครับ
ครับผม
ค่ะ
ฝากไว้เท่านี้แหละครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณคุณหัวโต99นะครับขอบคุณคุณกนกด้วยนะแหมถามมาว่าจ่าฝูงหนาวไหมครับจ่านะก็เย็นๆอยู่เย็นๆอยู่อย่างน้อยก็ข้ามปีเอาสิเอาสิ
อืม อืม นี่ไง <chuckles>
เอามาดูสภาพการจราจรกันต่อ
มา
กาญจนาภิเษกกันบ้างนะครับเผื่อใครจะใช้กาญจนาภิเษกฝั่งวงแหวนตะวันตกนะตั้งแต่พระราม2มาทางด้านของฉิมพลีเนี่ยใช้ได้ดีนะตลอดเส้นทางเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งในช่องทางหลักและในช่องทางคู่ขนานจะมาสะสมเนี่ย ก่อนถึงต่างระดับบางใหญ่นะครับแต่ว่าดูท้ายก็ ไม่น่ายาวเท่าไหร่นะก็ชะลอตัวประมาณสัก2กิโลแต่ก็ยังเคลื่อนตัวได้เรื่อยๆนะครับไม่ได้หยุดนิ่งนะพอผ่านพ้นต่างระดับบางใหญ่ออกไปเนี่ยใช้การได้ดีเลยนะครับด้านหน้าเนี่ยไม่มีปัญหาการจราจรเลยไปข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาต่อเนื่องไปทางด้านของบางปะอินพหลโยธินก็ยังใช้การได้อยู่ส่วนพหลโยธินอย่างที่บอกครับตอนนี้ยังชะลอตัวแถววังน้อยอยู่นะครับด้านของทางหลวงหมายเลข32หรือว่าสายเอเชียครับก่อนถึงนิคมไฮเทคอยุธยามีชะลอตัว1จุดจุดนี้ท้ายแถวผมว่าน่าจะประมาณสัก2กิโล2กิโลเศษนะครับที่เคลื่อนตัวได้ช้าผ่านพ้นจุดนี้ออกไปทางหลวงหมายเลข32หรือว่าสายเอเชียเนี่ยโดยรวมนะครับก็ยังถือว่าใช้การได้นะตลอดเส้นทางก็จะมีสะสมอีกครั้งหนึ่งเนี่ยแถวช่วงบางปะหันนะครับที่เห็นว่ามีปริมาณรถเนี่ยเพิ่มมากขึ้นแล้วก็เริ่มเคลื่อนตัวได้ช้าแล้วในจุดนี้นะครับดูตามแผนที่พร้อมกันได้เลย
ค่ะ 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 ค่ะ
ผ่านพ้นบริเวณบางปะหันออกไปอีก ยังใช้ได้นะ
อืม
โอ้ทางหลวงหมายเลข32สายเอเชียนี่ไม่ค่อยมีปัญหานะครับเนี่ยช่วงเวลาเนี้ยอ้อจะไปหนาแน่นอีกครั้งหนึ่งนี่เป็นช่วงแถวแถวอ่างทองและแถวแถวอ่างทองแถวสิงห์บุรีอะไรช่วงนั้นละนะครับที่ยังมีชะลอตัวอยู่2จุดใกล้ๆกันเลยนะครับ เป็นช่วงบริเวณอ่างทองนะครับแถวพรหมบุรีสิงห์บุรีนะครับมีชะลอตัวเหมือนกันนะ
ค่ะ ค่ะ
พอผ่านพ้นจุดนี้ไปก็ใช้ได้นะครับเนี่ยดูไล่มาเรื่อยๆเลยครับทางหลวงหมายเลข32หรือว่าสายเอเชียเนี่ยยังคงใช้การได้อยู่เจออีกจุดหนึ่งที่ตอนนี้เริ่มสะสมแล้วอันนี้แถวชัยนาท
ค่ะ
มโนรม
ค่ะ
นะเริ่มสะสมแล้วต่อเนื่องไปตัดพหลโยธินก็จะเป็นช่วงทางที่จะไปเข้าพหลโยธินแต่ว่าท้ายสั้นนะ
อืม
เนี่ยท้ายไม่ยาวนะครับเล็กน้อยเท่านั้นเองเข้ามาพหลโยธินไปนครสวรรค์
ค่ะ อา
ก็ใช้ได้นะครับเนี่ย
ค่ะ
พยุหคีรีอะไรตรงนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะก็แถวอำเภอเมืองก็จะมีสะสมเล็กน้อยเท่านั้นเองท้ายไม่ยาวนะครับส่วนเลี่ยงเมืองก็ยังเคลื่อนตัวได้ครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะมีรายงานอุบัติเหตุมาค่ะสายเอเชียนะ
อ๋อที่เราบอกว่าติดเมื่อกี้ไงตรงนิคมไฮเทคใช่ไหม
ค่ะคุณ ค่ะคุณหลงมารวยมาแล้วค่ะ
สวัสดีครับคุณหลง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับเป็นอุบัติเหตุนะครับ
เป็นอุบัติเหตุครับผม3เคสติดๆกันเลยครับ
อื้อฮือ
3จุดเลยเหรอครับ
3จุดเลยครับ
โอ้เป็นยังไงบ้างครับ
จุดแรกเป็นปิกอัพ2คัน เจ้าหน้าที่เอาเข้าข้างทางแล้ว
ครับ
ค่ะ
พอมาจุดที่2ก็5คันครับ
โอ้โฮ
โอ้
อันนี้ก็เจ้าหน้าที่เอาเข้าข้างทางแล้วแต่จุดที่3เพิ่งเกิดตอนที่ผมมา
ครับ
อืม
เจ้าหน้าที่ยังมาไม่ถึงก็นี่ก็อยู่ทางฝั่งขวาสุดนะครับ
ขวาสุดกี่คันครับจุดที่3
ทั้ง 4คันครับทั้งหมด
4คันทั้ง3จุดนี้มีคนเจ็บไหมครับ
ครับผม ไม่น่ามีครับผมน่าจะมีแต่แค่รถเสียหายอย่างเดียวครับ
อ๋อชนท้ายกันแบบว่าตึ้งๆๆอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะอืม
อ๋อ
ถูกต้องครับผม
เหลือจุดสุดท้ายใช่ไหมครับที่ยังไม่มีเจ้าหน้าที่
อืม
ถูกต้องครับ
อันนี้เลยตรงนิคมไฮเทคมาไกลไหมครับจุดสุดท้ายเนี่ยครับ
จุดสุดท้ายเลยอยู่ตรง ใต้ที่กลับรถเลยครับ
บริเวณจุดกลับรถก็เยื้องๆกันสิใช่ไหม
ถูกต้องครับเลยมาจุดแต่ละจุดนะประมาณ200
อ๋อ
เมตรนะครับ
ค่ะ
อ๋อครับครับได้ครับยังไงเดี๋ยวรีบประสานงานเจ้าหน้าที่ให้เห็นคุณหลงมารวยนี่แจ้งผ่านทางระบบ SOS มาด้วย
ถูกต้องครับผม
อ๋ออันนี้ใช้งานง่ายไหมครับ
ง่ายครับผมใช้แต่ตัวนี้อย่างเดียวเลยเจออุบัติเหตุกดปุ๊บก็เจ้าหน้าที่รับปั๊บเลยครับ
อ๋อ
ค่ะ
รวดเร็วนะครับ
ครับผมรวดเร็วครับตัวนี้ใช้งานง่ายครับ
แสดงว่าใช้คล่องแล้วใช้บ่อยไหมครับเนี่ย SOS
บ่อยครับผมใช้มา น่าจะ แรกๆเลยครับที่
อืม
โฆษณาไอ้ตัวนี้มาผมก็โหลดมาเลยครับ
โอ้ตั้งแต่พี่หลงใช้มานี่เคยเจอปัญหาติดขัดอะไรตรงไหนไหมครับ
ค่ะ
ยังไม่เคยเจอครับผม
อื
อืมแสดงว่าเจ้าหน้าที่เราว่องไวมากเลยนะคะ
ม ใช่ใช่
ค่ะ
ใช่ครับ
ก็ต้องขอบคุณมากเลยนะคะคุณหลงเพราะว่าใช้บ่อยใช้เยอะก็แปลว่าเป็นคุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่แบบว่าช่วยเหลือเพื่อนร่วมทางด้วยกันเหมือนกันเนี่ยพอรายงานอุบัติเหตุเข้ามาคนอื่นได้ฟังปุ๊บอ่ะเขาก็จะได้เตรียม
ได้ครับ อืม
ถ้าจะถึงจุดนี้ก็ได้เตรียมตัวระวังกันถูกนะคะ
ครับ
ถูกต้องครับดีมากเลยครับตอนนี้ครับ
อืม ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณหลงมารวยค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่หลงครับ
ค่ะสวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ ไปที่ถนนพหลโยธินขาออกค่ะคุณเสมาคะ
อืม พหลโยธินขาออกที่จะมุ่งหน้าไปต่างระดับสระบุรีเมื่อสักครู่นะฮะนี่ขึ้นภาพสดๆกันให้ดูณเวลานี้เลยนะครับอันนี้เป็นช่วงบริเวณแถวต่างระดับสระบุรีจะเห็นได้ว่ามีปริมาณรถเนี่ยคือเขายังเคลื่อนตัวได้นะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็คือไม่ได้แบบว่าติดขัดนะแต่ก็อาจจะไปได้ช้าหน่อยเพราะบริเวณต่างระดับเนี่ยมันต้องระมัดระวังด้วยนะ
ใช
ขึ้น่มาก็จะเป็นทางโค้งอีกใช่ไหมฮะที่จะโค้งเข้ามิตรภาพทางหลวงหมายเลข2ก็จะมีชะลอตัวเล็กน้อยนะแต่ว่าโดยรวมเนี่ยก็ยังถือว่าเคลื่อนตัวได้เรื่อยๆนะอาจจะ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
สะสมบริเวณก่อนถึงเชิงทางขึ้น
ค่ะ
นะครับบริเวณก่อนถึงเชิงทางขึ้นนะครับก็จะบีบช่องทางกันนิดหน่อยนะครับแต่ว่าพอเลยบริเวณจุดดังกล่าวไปขึ้นมาบริเวณต่างระดับสระบุรีแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่ายังเคลื่อนตัวตามกันไปได้โดยตลอด
ค่ะ
ไม่ได้ถึงขนาดว่าติดขัดหยุดนิ่งนะ
อา
ถึงแม้ว่าจะมีท้ายแถวสะสมบ้างก็เถอะก็อย่างที่บอกนะครับว่าคือ
ไปได้เรื่อย
ขึ้น ไปได้เรื่อยๆพอขึ้นต่างระดับมาเนี่ยมันก็จะเป็นทางโค้งอีก
ๆค่ะ
นะครับก็ยังอาจจะทำความเร็วได้ไม่มากเท่าไหร่ก็อย่าเพิ่งใจร้อนกัน
ใช่ช้าๆแต่ปลอดภัยดีกว่าค่ะ
ใช่เพราะว่าตอนนี้ดูจากภาพแล้วเนี่ยก็ยังใช้การได้นะเคลื่อนตัวช้าแต่ก็ยังเคลื่อนตัวได้นะ
ค่ะ
นะฮะขอบคุณข้อมูลภาพนะครับกล้องนะฮะจากทางด้านของ Live Police TV ด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เอาขึ้นสดๆกันให้ได้รับชมกันเลยว่าขณะนี้นะครับการเดินทางนะครับบริเวณช่วงต่างระดับสระบุรีมาด้านของพหลโยธินจะต่อเนื่องไปทางหลวงหมายเลข2มิตรภาพเนี่ยยังเคลื่อนตัวได้บนต่างระดับแต่ว่าอย่างที่บอกครับว่าก่อนถึงเชิงทางขึ้นเนี่ย
ใช่ อืม ค่ะ
ก่อนถึงเชิงทางขึ้นที่กล้องแพนไปเมื่อสักครู่นี้จะเห็นได้ว่ามีท้ายแถวสะสมยาวพอสมควรเหมือนกันนะ
อื
เรียกได้ว่าก่อนขึ้นต่างระดับเนี่ยจุดนี้ยังมีท้ายอยู่ประมาณสัก
ม โอ้โฮ
3.32 กิโลเมตรนะ
โอ้โฮแสดงว่ากว่าเขาจะเข้าแถวมาแล้ววิ่งได้คล่องตัวอย่างที่เราเห็นนี่ก็
ใช่
ต่อ
ก็คือเขาไปออกันไงบริเวณเชิงทางขึ้นเพราะว่าพอขึ้นไปเนี่ยมันก็จะทำความเร็วไม่ได้
ต่อท้ายอืม ค่ะ
พอทำความเร็วไม่ได้ก็จะชะลอตัวกันก่อนถึงเชิงทางขึ้นแต่พอขึ้นไปได้แล้วภาพเมื่อสักครู่นะฮะอันนี้คือเป็นด้านของอีกที่หนึ่งนะอันนี้เป็นฝั่งของพหลโยธินอีกจุดหนึ่งแล้วนะครับก็ยังเคลื่อนตัวได้อยู่นะครับ
อืม ค่ะ
สังเกตได้ว่าขาออกนี่จะมีปริมาณรถที่มากกว่า นะก็เป็นไปตามนั้นอยู่แล้วนะเพราะเดินทางกันนะส่วนขาเข้าเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหานะดูยังโล่งๆอยู่นะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพเส้นทางถนนพหลโยธินจากแยกทางยกระดับสระบุรีไปจนถึงทางแยกต่างระดับปากทางเข้าสารนะคะ
นะก็ดูแล้วโดยรวมก็ยังใช้การได้ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะยังเคลื่อนตัวได้ดูสิเห็นไหม
ค่ะ ค่ะ
ขาเข้านี่ค่อนข้างโล่งเลยนะ
อือหือ
ขาออกถึงแม้ว่าจะมีปริมาณรถมากแต่ก็ยังเคลื่อนตัวตามกันไปได้อย่างต่อเนื่องก็ไม่
ค่ะ
ได้ติดนะคุณกันธิยา
ค่ะ
นะไม่ค่อยติดนะหลายท่านบอกเสมาโกนหนวดแล้วไม่คุ้นเลยไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวไว้ใหม่ครับ หนวดผมเหมือนหางจิ้งจกอะฮะพอมันโดนตัดไปแล้วมันก็งอกออกมาได้ใหม่ครับไม่ต้องห่วงนะไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยว
อืม <laughs>
อีกอาทิตย์2อาทิตย์เดี๋ยวก็ยาวเหมือนเดิมครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่ต้องเป็นห่วงหนวดเสมานะไม่ต้องเป็นห่วงห่วงว่าปีหน้าเนี่ยงานจะเพิ่มดีกว่านะหลายๆท่านนี่ก็สนับสนุนกันจังเลยเรื่องงานผมเนี่ย
โถ
นะขอบคุณมากนะฮะ
เห็นไหมล่ะงานดีก็เงินดีคุณเสมานะ <chuckles>
ไม่เอาไม่เอาไม่มุสาคุณผู้ฟังนะไม่มุสาคุณผู้ฟัง ไม่เอา
มาฟังงั้นเราไปพระรามสองกันต่อเลยดีกว่า
ไปพระรามสองคุณวสินทร์นะ
นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณวสินทร์
ครับสวัสดีครับคุณเสมาครับ
สวัสดีครับพี่วสินทร์วันนี้อยู่พระรามสองนะ
ใช่ครับก็ผมจะแจ้งเรื่องมีรถจอดเสียหนึ่งคันนะคุณเสมา
ช่วงไหนครับ
ค่ะ
เป็นสะพานกลับรถตรงหน้าโรงพยาบาลบางมดครับก็
อ๋อ
อืม
คือกลับจากขาเข้ามาเป็นขาออกครับ
ครับผม
ค่ะ
จุดที่รถเห็นเขาจอดอยู่เขาเปิดไฟฉุกเฉินอยู่ก็คือตรง ช่วงทางลงครับคุณเสมาเขาจอดรถชิดขวาอยู่เป็นรถเก๋งยี่ห้อเป็นสีเทาดำนะครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
อืม
แต่ดูสภาพรถเขาก็ไม้หมักก็ยังใหม่อยู่นะคุณเสมาทำไมเสียง่ายอย่างครับ
อ๋อแต่ดูเหมือนไม่ค่อยติดไหมพี่วสินทร์
ก็วันนี้จริงๆพระรามสองขาออกนี่ยังโอเคนะครับ
ครับ
ก็รถยังเคลื่อนตัวได้ดีครับเพราะก่อนหน้านี้ นี่ผมมาจาก เพชรเกษมบางแคไคจันทนานะครับ
ครับ
แล้วผมก็มาที่ลาตรงพระรามสองซอย44ซอยวัดกกครับ
ครับ ครับ
ก็วันนี้มานี่โอเคเลยครับเส้นทางโล่งมากใช้เวลาประมาณสัก20 นาทีจากแถวตรงข้ามเดอะมอลล์บางแคครับ
โอ้ไวเหมือนกันนะ
แล้วก็ตอนนี้ก็ผมก็ออกจากพระราม2 44แล้วก็ผมก็กลับเพื่อมากลับรถนะครับตรงไอ้เกือกม้าตรงโรงพยาบาลบางมดนะครับเพราะ
ครับ
ค่ะ
ทำไมขาขึ้นมันมีการชะลอตัวนิดนึงครับมันขึ้นมาได้มันเริ่มชะลอตัวตั้งแต่สะพานข้ามคลองมาแล้วก็ก่อนที่จะขึ้นเกือกม้าแล้วครับ
ครับ
ก็เลยนั่นก็พอพ้นมาเอ๊ะก็ว่ารถทำไมมันชะลอตัวอย่างก็เลยยังสงสัยอยู่ก็พอสุดท้ายพอกลับข้ามมาอ๋อมีรถตรงนี้จอด อยู่บนสะพานอยู่อีกคันหนึ่งแต่จริงๆถ้าตามถ้าหลักถ้าเป็นผมก็จะปล่อยไหลลงมาเลยนะคุณเสมาผมจะไม่ไปปล่อยคาบนสะพานนะเพราะมันเป็นทางลงมันไม่ใช่ทางขึ้นไงครับครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราประสานงานเจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลให้ดีกว่านะครับ
ทีนี้พอพ้นจุดนั้น ได้ครับพอพ้นจุดนั้นมาแล้วเนี่ยก็โอเคก็คล่องตัวนะครับตอนนี้พอ
ครับ
ขณะรายงานนี่ผมมาถึงโลตัสพระราม2แล้วนะครับขาออกนี่ก็รถก็ถือว่าปานกลางนะครับถือว่าใช้การได้ดีเลยนะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวผมจะจุดหมายเดี๋ยวผมจะไปที่วัดศรีสาทองที่นครชัยศรีด้วยครับ
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ถ้าเดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้าก็จะแจ้งเข้ามาอีกทีแล้วคุณเสมาครับผม
ยินดีครับเดินทางปลอดภัยพี่วศินทร์ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับผมครับเป็นอย่างครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะเดี๋ยวเรามาเพิ่มเติมกรณีอุบัติเหตุถนนสายเอเชียนะคะขาออก
ก่อนหน้านี้นะที่คุณเยือนแจ้งเข้ามาใช่ไหม
ค่ะ ใช่ตรงหน้านิคม
ที่คุณหลงมารวยแจ้งเข้ามาขออภัย
นะคะที่หน้านิคมอุตสาหกรรมไฮเทคนะคะ
ครับ
จสร้อยเราก็ประสานงานกับสภ.บางปะอินแล้วนะคะก็แจ้งว่าเป็นรถชนกัน4คันนะคะเป็นรถเก๋ง2คันรถแวนอีก2คันลักษณะคือชนท้ายกัน
ครับ ครับ
ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บค่ะล่าสุดก็เคลื่อนย้ายรถเนี่ยเข้าข้างทางแล้วเรียบร้อยแต่ว่าการจราจรยังติดสะสมอยู่ค่ะ
ครับก็อยู่ระหว่างเร่งระบายรถนะ
ค่ะ
ขอบคุณทางเจ้าหน้าที่สภ.บางปะอินครับที่แจ้งข้อมูลเพิ่มเติมกลับมาให้นะครับท่านใดที่ชะลอตัวอยู่ก็ใจเย็นๆนะครับเจ้าหน้าที่ดำเนินการแล้วนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างเร่งระบายสภาพการจราจรที่ติดขัดให้อยู่จุดเกิดเหตุจะอยู่ช่วงกม.10นะครับบริเวณจุดเมื่อสักครู่ที่คุณกันธิยารายงานไปจะอยู่ทางหลวงหมายเลข32หรือว่าสายเอเชียฝั่งขาออกบริเวณช่วงกม.10นะตอนนี้ดำเนินการเคลื่อนย้ายเข้าข้างทางแล้ว
ค่ะ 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 ค่ะ
เหลือระหว่างเร่งระบายการจราจรให้อยู่ครับ อ่ะช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะ
โอ้โหหมดไวจังเลยนะคะ
พอแล
อ๋อ้เหรอ
ว <laughs> แหมชอบพูดกันเป็นเสียงเดียวกันเลยนะดีเจแต่ละท่านเนี่ย
นี่ คุณดิรุตบอกอะไรนะอ๋อ
คุณเสมาท่องไว้เพื่อโบนัสเพื่อโบนัสได้มาแล้วไงครับโบนัสเนี่ยปึกเท่านี้12เดือน
ค่ะ โอ้โห
ปฏิทิน
คุณยังโชคดีคุณยังได้นะคุณเสมา
เอาเหรอ
นะ
ไปแล้วไปแล้วหมดเวลาแล้วขอบคุณมากนะครับที่ทักทายกันเข้ามาเดี๋ยวพบกันใหม่นะกับช่วงศูนย์ข่าวจราจรจสร้อยหลัง
ได้ค่ะ ค่ะ
16 นาฬิกาแล้วก็พบกับรายการ Hey Traffic ได้ใหม่ปีหน้าเลย
นี
นะเจ่อกันอีกทีปีหน้าเลย
นะ ใช่นะคะ
นะครับเดินทางปลอดภัยทุกท่านครับขอบคุณสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
Hey Traffic ติดไม่ติดก็ทักมา